สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมนะครับหนึ่งทุ่มกับการทำนายดวงชะตาราศีนะครับประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีกันย์นะครับผมสวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านด้วยนะครับผมชาวราศีกันย์ก็ได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะครับผมสวัสดีชาวราศีกันย์ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่น ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมีการจัดกิจกรรมนะครับผมแจกของรางวัลนะครับผมสำหรับยอดติดตามครบ หนึ่งหมื่น ท่านนะครับผมจะเป็นตัวลิปสติกนะครับผมของแท้นะครับผมยี่ห้อ Hermes นะครับผมอาจจะมีการจัดกิจกรรมแจกของรางวัลนะครับเป็นรางวัลใหญ่สองรางวัลนะครับผมส่วนจะแจกกันวันไหนเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามในรายการกันต่อไปนะครับผมแล้วก็จะแจกกันในแฟนเพจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ฝากติดตามแฟนเพจในเพจของผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมส่วนกิจกรรมรายสัปดาห์นะครับผมดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามในไลฟ์สดนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมก็ยังมีเช่นเดิมนะครับผมใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมช่วงเสาร์ที่วันผ่านมาผมอาจจะติดภารกิจนะครับก็เลยยังไม่สามารถที่จะไลฟ์ได้แต่ตอนนี้ก็น่าจะกลับมาไลฟ์สดได้เช่นเดิมแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่มีเวลาว่างนะครับผมส่วนกิจกรรมรายวันให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็เขียนพร้อมบอกด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วนะครับผมสำหรับแฟนรายการทุกท่านนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็ผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแบ่งการทำนายออกเป็นช่วงการงานการเงินและความรักนะครับผมใครที่อยากจะกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็กดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะผมกับการทำนายดวงการงานการเงินและความรักของชาวราศีกันย์นะครับผมเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับขอดวงการงาน ของชาวราศีกันย์นะครับผม ในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานนะครับของชาวราศีกันย์นะครับผมดวงการงานของชาวราศีกันย์นะครับผมในช่วงปลายเดือนเมษายนก่อนจะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมเป็นช่วงที่การงานของคุณค่อนข้างจะประสบความสำเร็จและค่อนข้างจะมีทิศทางที่มองไปอนาคตได้เป็นอย่างดีนะผมอ่ะไม่ว่าจะเป็นคู่ partner หรือเพื่อนฝูงหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะให้การสนับสนุนกันเป็นอย่างดีนะครับผมภายในองค์กรของคุณเนี่ยก็มีการค่อนข้างจะส่งเสริมกันเป็นอย่างดีนะผมค่อนข้างจะมีความสามัคคีกัน แล้วก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแบบสูงมากๆนะผมในบางคนมีเกณฑ์อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยก็เป็นไปได้ด้วยนะผมสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผมค่อนข้างจะมีทิศทางการงานที่ไปในอนาคตได้อย่างดีและมีเกณฑ์จะเฉลิมฉลองตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนนะครับผมอาจจะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมไม่ว่าคุณจะทำงานแบบมีหุ้นส่วนหรือทำงานคนเดียวก็ตามนะผมค่อนข้างจะมีดวงส่งเสริมมากๆจากคนรอบข้างแล้วก็จากการทำงานของคุณนะครับทำให้การทำงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีทิศทางที่ไปในอนาคตได้เป็นอย่างดีนะผมในบางคนถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะมีเกณฑ์ได้ขยับขยายหรือว่าเปิดช่องทางใหม่ๆกับธุรกิจของคุณก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับผมทำให้ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับผมจะเป็นช่วงที่งานคุณมาแบบไม่ขาดสายเลยนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะแทบไม่มีเวลาได้พักผ่อนเลยนะครับค่อนข้างจะทำงานหนักแบบว่าหืม แบบเช้าแบบหามรุ่งหามค่ำเลยนะครับผมค่อนข้างจะงานชุกนะครับผมสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผมการงานค่อนข้างจะไหลลื่นแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีนะครับผมค่อนข้างจะมีเส้นทางที่ไปได้สวยมากๆนะครับผมแล้วก็มีทิศทางที่เหมือนกับแรงสนับสนุนผลักดันจากหลายๆช่องทางเนี่ยก็เข้ามาสู่ชาวราศีกันย์ด้วยนะผมดวงการงานจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆค่อนข้างจะมีอนาคตแล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะมีงานไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยก็เป็นไปได้ทำให้ช่วงนี้พักผ่อนบ้างก็จะดีมากๆนะผมสำหรับชาวราศีกันย์เพราะว่าท่าทางจะทำงานแบบแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะครับผมแล้วก็ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ในช่วงกลางเดือนนะผมคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยคุณมาได้ถูกทางนะผมคุณมาได้ถูกทางคุณได้รับความเป็นธรรมจากการที่คุณทำงานหนักนะผมคุณทำงานหนักแล้วก็ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับผลสำเร็จกับการทำงานอะไรต่างๆนานาก็ตามนะผมทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเออคุณมาได้ถูกทางแล้วก็ได้รับความเป็นธรรมได้รับในสิ่งที่คุณทำแล้วก็มีคนเห็นคุณค่าหรือเห็นผลของคุณนะครับผมเห็นผลในความพยายามของคุณนะครับผมแล้วก็ตอบแทนออกมาไม่ว่าจะเป็นการตอบแทนด้วยการสนับสนุนกิจการของคุณหรือแม้กระทั่งทำให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ตามนะผมอาจจะเป็นช่วงที่ดวงการงานค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีถึงดีมากๆและคุณจะรู้สึกถึงความเที่ยงธรรมของการทำงานเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผม ค่อนข้างจะมีความสุขกับการทำงานน่าดูนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าชาวราศีกันย์ดวงการงานจะเป็นยังไงอีกนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผม ดวงการงานของชาวราศีกันย์นี่นะครับผมคุณมีข่าวดีแน่ๆนะผมมีข่าวดีไม่ว่าจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการขยับขยายกิจการของคุณก็ตามนะผมถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะหรือแม้กระทั่งข่าวดีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ตามนะผมเพราะมีตัว judgment ขึ้นมานะผมมีทั้ง judgment มีทั้ง justice เลยนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการทำอะไรต่างๆหลายๆอย่างที่คุณพยายามทุ่มเทมุมานะมาเนี่ยค่อนข้างจะเห็นผลในเดือนพฤษภาคมนี้นะผมคุณจะได้รับการตอบแทนอย่างที่คุณรอคอยมาอย่างยาวนานและเป็นการตอบแทนที่คุณจะรู้สึกถึงความเที่ยงธรรมและความคุ้มค่ากับการรอคอยเลยนะครับผมจะเป็นช่วงที่คุณมีความสุขมากๆแล้วงานหลั่งไหลมาแบบไม่ขาดสายนะผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเต็มที่กับการทำงานนะผมแล้วก็ในช่วงนี้การเจรจาหรือการพูดคุยการต่อรองอะไรต่างๆก็ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่บวกนะครับผมไม่ว่าคุยอะไรกับใครไม่ว่าจะเจรจากับคู่ค้าหรือกับลูกน้องลูกน้องหรือกับเจ้านายอะไรต่างๆคนก็จะฟังคุณหมดนะครับผมมันเป็นตัว Knight of Cup เลยนะเพราะฉะนั้นจะมีเสน่ห์ในเรื่องของการเจรจามากๆนะผมสำหรับชาวราศีกันย์แล้วก็จะได้รับความสำเร็จในการทำงานแบบท่วมท้นเลยนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ จัดว่าอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างจะดีถึงดีมากๆนะครับผมสำหรับดวงการงานของชาวราศีกันย์ เดี๋ยวมาดูดวงการเงินของชาวราศีกันย์กันบ้างดีกว่านะครับผมว่าดวงการงานกำลังรุ่งแล้วดวงการเงินจะเป็นยังไงจะมีเรื่องของการใช้จ่ายหรือมีการหมุนเงินอะไรต่างๆบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับอ่ะขอดวงการเงินนะครับของชาวราศีกันย์นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินนะครับของชาวราศีกันย์นะครับผม ในเดือนพฤษภาคมโหดวงการเงินกับการงานการงานของคุณก็รุ่งการเงินของคุณก็รุ่งพอสมควรเหมือนกันนะครับผมมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่ได้รับข่าวดีทางการเงินแล้วทำให้การเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีทิศทางที่มั่นคงมากๆนะผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมช่วงนี้หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จนะผมค่อนข้างจะเป็นข่าวดีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาเป็นความสว่างไสวของชาวราศีกันย์เลยนะผมทั้งการงานและการเงินเนี่ยค่อนข้างจะมีทิศทางที่มั่นคงและบวกมากๆนะผมค่อนข้างที่จะเหมือนกับทำอะไรเงินก็มานะผมทำอะไรก็เห็นเป็นเงินนะครับผมการงานการเงินเนี่ยกำลังรุ่งถึงรุ่งมากๆนะผมและในบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ขยับขยายหรือในการในเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายถ่ายเททางการเงินหรือว่าปรับสมดุลทางการเงินก็เป็นไปได้นะผมอาจจะในบางคนอาจจะอาจจะได้เงินจากธุรกิจหรือว่าอาจจะได้เงินจากการทำงานอะไรต่างๆนานาแล้วคุณอาจจะไปโยกย้ายถ่ายเทไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนก็ตามนะผมหรือว่าในเรื่องของการอะไรต่างๆที่คุณจะขยับขยายก็ตามนะผมเพราะว่าของคุณเนี่ยมีตัว Page of Pentacles หมายถึงการเริ่มต้นทางการเงินแล้วก็มีตัว Temperance หมายถึงการโยกย้ายนะผมอาจคุณอาจจะหมุนเงินนะครับผมหรืออาจจะไปลงทุนในสินทรัพย์หรือในกระทั่งในหุ้นหรือในการลงทุนอะไรต่างๆก็นานาก็ตามนะผมแต่จะเป็นช่วงที่คุณปรับสมดุลทางการเงินได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะมีการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆที่มองเห็นในอนาคตได้เป็นอย่างดีนะผมแล้วก็ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมการเงินของคุณก็ยังมีทิศทางที่ไปในอนาคตได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วผมค่อนข้างจะเงินไหลมาเทมามากพอสมควรนะผมการงานก็ประสบความสำเร็จนะผมการเงินก็ค่อนข้างจะมีเงินเข้ามาแบบต่อเนื่องและไม่ขาดสายนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผมค่อนข้างที่จะมีข่าวดีทั้งการงานและการเงินเลยนะครับแต่บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าคุณทำงานประจำนะผมแล้วทำให้มีการปรับเงินเดือนขึ้นด้วยก็เป็นไปได้หรือในบางคนอาจจะได้รับโบนัสหรืออาจจะได้รับสินทรัพย์อะไรบางอย่างจากการลงทุนของคุณก็เป็นไปได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะผมมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่และมีเกณฑ์ที่เงินของคุณจะไหลมาเทมามากพอสมควรเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผม ถือว่าดวงกำลังมาเลยนะครับทั้งการงานการเงินเดี๋ยวดูไพ่ประกบให้ต่อดีกว่านะครับว่าการเงินของชาวราศีกันย์จะเป็นยังไงอีกนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมโอ้โห ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับผมมีทั้ง The World ขึ้นมาแล้วแปลว่าเงินเนี่ยค่อนข้างจะหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องนะผมแต่ว่าก็มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินมากพอสมควรเช่นกันนะครับผมมันมีภาวะของการที่เข้าแต่ก็มีเงินหมุนออกเช่นกันนะไม่ได้บอกว่าเอ้ยเงินเก็บอย่างเดียวนะผมแต่จะเป็นลักษณะของการที่อาจจะอาจจะเป็นเงินหมุนเข้าแล้วก็ไปใช้จ่ายนู่นนี่นั่นบ้างหรือแม้กระทั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่ มาอะไรนะครับทำให้คุณเสียเงินบ้างก็ตามนะผมแต่โดยรวมๆแล้วทิศทางการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมาแบบ The World เลยนะครับค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีถึงดีมากๆนะผมมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่แล้วก็มีเกณฑ์ที่ได้รับการติดต่อหรือว่าขยับขยายช่องทางการเงินของคุณต่อไปได้อีกนะผมถึงแม้จะมีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายมาบ้างก็ตามนะไม่ได้ถึงกับแบบเงินเข้าอย่างเดียวนะมีภาวะเข้าบ้างเข้ามากออกมากก็ตามนะผมแต่โดยรวมๆแล้วเงินจะเข้ามามากกว่าเงินออกนะครับผมสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมนี้อ่ะถือว่าดีทั้งการงานและการเงินเลยนะครับผมสำหรับชาวราศีกันย์เดี๋ยวมาดูความรักกันบ้างดีกว่านะครับว่าเดือนพฤษภาคมนี้ดวงความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่การงานการเงินจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับผมสำหรับชาวราศีกันย์นะครับเดี๋ยวมาดูความรักกันบ้างดีกว่านะครับอ่ะขอดวงความรักนะครับผมสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผมว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ดวงความรักจะเป็นยังไงนะครับผม ขอดวงความรักนะครับผมของชาวราศีกันย์นะครับสำหรับดวงความรักของชาวราศีกันย์นะครับผมชาวราศีกันย์ดวงความรักในช่วงปลายเดือนเมษาก่อนจะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนี้คุณก็มีความรักกันมีความเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันดีอยู่นะผมแต่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เพื่อนฝูงเยอะแยะไปหน่อยแล้วผมรักสนุกรักเฮฮาปาร์ตี้มากไปสักนิดนึงนะผมถึงแม้โดยรวมๆแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่ยังรักกันดีอยู่นะผมจะเป็นวันครับซึ่งกันและกันอยู่นะผมยังมีลักษณะเติมเต็มซึ่งกันและกันอยู่แล้วก็ยังรักกันโรแมนติกดีอยู่แต่ว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ทำตัวแบบว่าเป็นหนุ่มหรือเป็นสาวที่อินดี้มากเกินไปหน่อยมีโลกส่วนตัวมากเกินไปสักนิดนึงแล้วก็อาจจะรักสนุกมากเกินไปสักนิดนึงอาจจะเป็นคุณอาจจะมีแฟนที่แบบว่าเป็นสายปาร์ตี้นะผมสายเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายนะผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมหรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวนะผมค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวเข้าถึงยากสักนิดนึงนะผมทำให้นะผมสำหรับชาวราศีอ่า สำหรับชาวราศีกันย์นะผมในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยทำให้คุณเกิดภาวะของการที่ค่อนข้างจะสับสนแล้วก็ลังเลกับคนที่มาเป็นคู่ของคุณมากพอสมควรนะผมบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นแบบหวาดระแวงนะผมว่าเฮ้ยบางทีเขาก็ดูทำตัวแบบว่าเหมือนอินดี้มากเกินไปโลกส่วนตัวมากเกินไปเพื่อนฝูงเยอะแยะชอบปาร์ตี้เกินไปหน่อยนะผมทำให้คุณเกิดความรู้สึกแบบว่าจะยังไงว่าคนรักของคุณคนนี้จะดีหรือจะไม่ดีแล้วก็มีภาวะที่อาจจะมีปัญหาซึ่งกันและกันนะครับผมอาจจะเป็นปัญหาจากการที่เขาหวงพื้นที่ส่วนตัวมากเกินไปหรือภาวะของการที่คุณค่อนข้างจะเหนื่อยนะผมเหนื่อยกับการที่เขาเป็นอย่างเงี้ยชอบแบบว่ามีเพื่อนฝูงเยอะแยะว่าอะไรต่างๆแล้วก็ไม่ค่อยจะอยู่ติดที่สักเท่าไหร่นะผมสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผมทำให้ค่อนข้างจะเบื่อหน่ายกับคนรักมากพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามนะผมคนรักของคุณคนนี้จะเป็นคนที่คุณตัดไม่ขาดนะผมจะเป็นคนที่เป็นอาจจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมกับคุณก็เป็นไปได้นะผมเพราะว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยเลยเลยว่าเออถึงแม้เขาจะมีข้อเสียนะถึงแม้เขาจะเป็นสายปาร์ตี้รักสนุกรักอะไรต่างๆก็ตามนะผมเอ้ยถ้าเดาถ้าจำไม่ผิดชาวราศีกันย์เนี่ยผมทำนายดวงเนื้อคู่ก็เป็นอย่างนั้นด้วยผมน่าจะเจอกับสายปาร์ตี้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าดวงเนื้อคู่ของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้เนี่ยก็ไปเจอสายปาร์ตี้พอมาดูแบบว่าแยกกันเดือนผมจำได้แล้วนะผมสำหรับชาวราศีกันย์คุณก็ไปเจอสายปาร์ตี้อีกแล้วนะผมสายปาร์ตี้สายเฮฮาสายแบบชอบสนุกสนานกับเพื่อนนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามคนคนนี้มีโอกาสสูงมากๆสำหรับหนุ่มหรือสาว ชาวราศีกันย์นะครับผมว่าเขาอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมเป็นคู่ที่ตัดไม่ขาดกับคุณก็เป็นไปได้แล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้ถึงแม้จะมีข้อบกพร่องนะผมถึงแม้เขาจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องหวาดระแวงทำให้คุณต้องหึงต้องหวงก็ตามแต่ แต่เขาก็จะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่าคุณจะตัดเขาไม่ขาดหรือว่าอาจจะอาจจะมีปัญหาคบคบเลิกเลิกกันไปกี่รอบแต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะวนเวียนกลับมาหาหนุ่มหรือสาวชาวราศีกันย์นะครับผมในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผม ทายไปแล้วก็คุ้นๆนะครับผมดวงเนื้อคู่ของคุณก็เป็นเช่นนั้นพอมาดูดวงรายเดือนของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้ก็เป็นเช่นนั้นอยู่ครับผมสำหรับชาวราศีกันย์เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะหนีไม่พ้นแล้วนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับคู่ของคุณนะครับสำหรับดวงความรักของชาวราศีกันย์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าชาวราศีกันย์ดวงความรักจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับคนที่มีคู่นะครับ ขอดวงความรักนะครับของชาวราศีกันย์นะครับผมสำหรับดวงความรักของชาวราศีกันย์นะครับผมคนคนนี้นะผมอย่างที่บอกนะผมในบางครั้งเนี่ยคุณก็มีความใจร้อนเหมือนกันนะเพราะนิสัยที่เขาเป็นนึกออกไหมครับเพราะความที่เข้าถึงยากหรือว่าชอบรักสนุกสายปาร์ตี้สายเฮฮาอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมทำให้ในบางครั้งเนี่ยคุณก็มีภาวะที่บางครั้งก็อยากจะ move on บางครั้งก็อยากจะตัดใจเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เขาเป็นเช่นกันนะครับผมแต่ไม่รู้เป็นอะไรนะผมเวลาที่เขามาทำดีกับคุณเวลาที่เขามาออดอ้อนเอาใจเนี่ยคุณก็พร้อมจะให้อภัยเขาอยู่เสมอๆนะผมมีตอกย้ำมาทั้งหนึ่งเหรียญแล้วก็ทั้งหนึ่งไม้เท้าเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีกันย์นะถึงแม้จะมีปัญหาอะไรทะเลาะทะเลาะทะเลาะอะไรกันมีความหึงหวงอะไรต่างๆนานามีความเที่ยวเตะเฮฮาสนุกสนานของคุณหรือคู่ของคุณก็ตามแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะกลับมาคืนดีกันได้แบบล่ำไปนะผมตัดกันไม่ขาดแน่นอนนะผมสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผมถึงแม้ในบางคนเนี่ยอาจจะอยากที่จะ move on ให้เบื่อหน่ายกับคู่รักเหลือเกินว่าทำไมบอกว่าไม่โลกส่วนตัวเยอะเหลือเกินหรือว่าเพื่อนฝูงเยอะเหลือเกินปาร์ตี้เฮฮามากเกินไปอะไรต่างๆนานาก็ตามผมแต่สุดท้ายแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่คุณตัดไม่ขาดแน่นอนนะผมสำหรับชาวราศีกันย์ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีกันย์นะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมมาดูดวงคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผมอ่ะสำหรับชาวราศีกันย์นะครับในช่วงปลายเดือนเมษาก่อนจะเข้าสู่เดือนพฤษภานะครับผมคุณก็มีภาวะของการที่อยากจะเริ่มต้นกับใครมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมแต่ใจหนึ่งของคุณก็ยังค่อนข้างจะคิดถึงชีวิตโสดมากพอสมควรเช่นกันนะครับผมค่อนข้างที่จะยังอยากที่จะยังอยากมีโลกส่วนตัวอยู่นะครับผมหรืออะไรบางคนอาจจะเป็นเช่นเดียวกับคนมีคู่ก็เป็นไปได้นะครับผมคุณอาจจะได้เริ่มต้นพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตและก็อาจจะเป็นสายปาร์ตี้ก็เป็นไปได้อาจจะตีความได้สองอย่างนะผมจะตีความว่าไม่ตัวคุณเองนะผมที่เป็นสายปาร์ตี้คุณก็อาจจะไปเจอกับหนุ่มหรือสาวสายปาร์ตี้นะผมสายเฮฮาสายรักสนุกนะผมแต่ว่าโดยรวมๆแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะเปิดตัวเองกับความรักมากพอสมควรถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่รักในชีวิตโสดคุณก็มีภาวะของการที่เหมือนกับใจสองจิตสองใจนะผมใจหนึ่งก็หวงชีวิตโสดใจหนึ่งก็อยากจะเริ่มต้นความรักกับใครสักคนเช่นกันนะครับผมหรือในบางคนอาจจะได้เริ่มต้นกับหนุ่มหรือสาวสายปาร์ตี้สายรักสนุกก็เป็นไปได้นะผมแต่ว่าในช่วงของต้นเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นช่วงที่คุณปั่นป่วนมากๆนะผมกับดวงของความรักนะสำหรับชาวโสดนะผมใจหนึ่งคุณก็ไม่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะผมไม่ว่าจะ ไปเจอกับสายปาร์ตี้มาหรือกระทั่งตัวของคุณเองก็ตามนะผมคุณอาจจะค่อนข้างจะห่วงพื้นที่ส่วนตัวนะผมใจหนึ่งคุณก็อยากมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต อีกใจหนึ่งคุณก็อยากที่จะอยู่โสดๆสวยๆโสดๆหล่อๆของคุณไปดีกว่าเพราะเหมือนกับจะมีอะไรบางอย่างที่ยังติดใจของชาวราศีกันย์อยู่นะผมเหมือนกับยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นกับใครสักคนหนึ่งนะครับผมสำหรับชาวโสดที่เกิดในราศีกันย์นะผมทำให้คุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะปั่นป่วนค่อนข้างจะสับสนมากพอสมควรเลยนะว่าจะเอายังไงดีนะผมจะมีใครไปซ้ายหรือจะไม่มีใครไปขวาดีนะผมค่อนข้างจะเป็นช่วงที่คุณปั่นป่วนแล้วก็สับสนกับตัวเองมากๆนะผมใจหนึ่งก็อยากที่จะเริ่มต้นกับใครอยากจะมีความรักอีกใจหนึ่งก็ยังห่วงชีวิตโสดมากพอสมควรนะครับสำหรับชาวราศีกันย์จะเป็นช่วงที่ภาวะพะวงกับความรักความสัมพันธ์มากๆหรือในบางคนอาจจะไปเจอกับหนุ่มหรือสาวสายปาร์ตี้อย่างที่บอกนะผมทำให้คุณไม่ค่อยจะมั่นใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่าดวงของคุณเนี่ยจะไปเปิดแบบเต็มที่เลยนะผมประมาณกลางๆเดือนพฤษภาคมนะสำหรับชาวราศีกันย์จะมีหนุ่มหรือจะมีสาวที่เข้ามาในชีวิตของคุณและอาจจะเป็นหนึ่งในเนื้อคู่ของคุณก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็จะเป็นคนที่ทำให้คุณจะได้เริ่มต้นกับเขาแล้วผมจะได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์และความสัมพันธ์จะไปอย่างเร็วมากนะผมแต่ก็จะเป็นอย่างที่บอกนะว่าถ้าจะมีใครเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ออกแนวออกแนวชอบสนุกชอบเฮฮาแล้วก็เป็นคนที่มีความเด็ดขาดมีความเป็นผู้นำมากพอสมควรเช่นกันนะผมจะเป็นคนที่ดูดูดูหน่อยนะผมจะดูดูดูหน่อยมีความแบบยังไงครับมีความมั่นใจในตัวเองมากพอสมควรแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะอยู่ติดที่สักเท่าไหร่เพื่อนฝูงจะเยอะแยะมากมายนะผมแล้วก็อาจจะเป็นคนหนึ่งในคนที่คุณตัดไม่ขาดจากชีวิตก็เป็นไปได้นะผมมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่นะผมสำหรับชาวราศีกันย์แล้วก็อาจจะเป็นเนื้อคู่ที่อาจจะเป็นสายปาร์ตี้สายเฮฮาแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆนะผมอ่ะเพราะฉะนั้นสำหรับหนุ่มหรือสาวชาวราศีกันย์นะผมเตรียมตัวได้เลยนะผมในเดือนนี้ดวงความรักของคุณค่อนข้างจะมาแรงถึงแรงมากๆนะผมมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนที่อาจจะตัดไม่ขาดจากชีวิตไปตลอดเลยก็เป็นไปได้นะผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผม ก็จัดว่าดีทั้งการงานการเงินและความรักเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมอ่ะยังไงก็ขอให้เป็นไปตามไพ่ทำนายด้วยนะครับผมขอให้คุณอ่าโชคดีเฮงเฮงรวยๆปังๆทั้งการงานการเงินและความรักตามที่ไพ่ทำนายด้วยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผมอ่ะและสำหรับในคลิปนี้อ่าก็จบคำทำนายเพียงเท่านี้นะครับสำหรับชาวราศีกันย์เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ